ท่านประธานที่เคารพ ผมขจิตร ชัยนิคม สสอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ในนามสมาชิกรัฐสภา ขณะนี้ รัฐสภาแห่งนี้ กำลังพิจารณา ในขั้นรับหลักการให้มีกฎหมายว่าด้วยกำหนดระยะเวลา ดำเนินการในกระบวนการยุติธรรม เป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับ ในการ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมได้พูดกันมานาน แล้วก็ ถ้าดูหลักการกฎหมายฉบับนี้ เราก็มีความเห็นว่าการเข้าสู่สภาเวลานี้ล่าช้ามาก อาจจะล่าช้าเป็นเวลา เจ็ดแปด ปี แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในวันนี้ เมื่อท่านเสนอเข้ามาแล้วก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่จะเกิดความยุติธรรมในเรื่องระยะเวลา แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าจะดูกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่การเริ่มต้น จาก เจ้าหน้าที่ตำรวจมาอัยการแล้วก็ศาล ระยะเวลา เป็นเรื่องที่ ประชาชนโดยทั่วไป หรือแม้กระทั่งตัวผมเองก็เคยประสบในกระบวนการพิจารณาในกระบวนยุติธรรมถึงใช้เวลามาก แล้วไม่มีการกำหนดทำให้เกิดความ อยุติธรรมขึ้นมากมาย การกำหนดระยะเวลาในกฎหมายนี้ ผมจึงเห็นด้วย เป็นอย่างยิ่ง แต่ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อมาดูรายละเอียดในมาตราของกฎหมายมาตราต่างๆเนี่ย ซึ่งกฎหมายนี้มีทั้งหมดสิบสองมาตรา ท่านประธานครับ การเขียนในมาตราหก ที่บอกว่าให้กำหนดระยะเวลา แล้วเสร็จเท่าที่สามารถ กระทำได้ ผมผมอยากให้ฝากกรรมาธิการไปตัดข้อความเหล่านี้ซึ่งผมจะแปลยติ มันไม่ควรเขียนหรอกครับเท่าที่สามารถจะทำได้ถ้า เขียนทำไมอ่ะ จะบังคับใครถ้าบอกว่าเท่าที่สามารถจะทำได้ แล้วผมเห็นด้วยกับความเห็นของหลายท่าน ที่กฎหมายฉบับนี้จะต้องมีฝากให้กรรมาธิการหรือรัฐสภาแห่งนี้ ไปกำหนดหลักเวลามาตรฐาน ว่าไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ไว้สำหรับหน่วยงาน โดยท่านจะจะต้องหาข้อมูลจากสถิติหรือทั้งทั้งในประเทศและต่างประเทศ ว่ามีความเหมาะสมอย่างไร ไม่ใช่ไปเขียนว่าให้หน่วยงานกำหนดขึ้นมาเอง อันนี้ไม่เห็นด้วยนะ แล้วการประเมินตามมาตราสิบนี่ในการประเมินทบทวนทุกสามปีนี่ผมก็เห็นด้วยกับความเห็นที่ว่าช้าไป ในแต่ละปีควรจะมีการทบทวนแล้วเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความยุติธรรมสำหรับประชาชนมากขึ้นมากขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับเนื่องจากว่าเราไม่คุ้นเคย กับการเคารพประชาชน เพราะการปกครองของประเทศนี้เดี๋ยวเป็นประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งเดี๋ยวก็ยึดอำนาจสลับกันไปสลับกันมา เราคุ้นเคยกับอำนาจที่ข้าราชการเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นการเขียนกฎหมายนี้ แม้จะเกิดขึ้นในสมัยนี้ ผมหมายถึง ไม่เป็นประชาธิปไตยมากนักนี่นะ แต่ก็ยังดี ที่กระบวนการความยุติธรรมได้ก้าวหน้าไปในระดับที่ต้องกำหนดให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้รู้จักเวลา แล้วถ้าไม่เสร็จก็ต้องรายงานผู้เกี่ยวข้อง ทั้งประชาชนทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งผู้บังคับบัญชา ให้รับทราบ มันเป็นการประเมินประสิทธิภาพคุณภาพ และมันเป็นการเคารพประชาชน ผู้ทุกข์ยากมากขึ้นซึ่งเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้ เป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดความยุติธรรมขึ้น เห็นด้วยกับหลายท่านที่บอกหน่วยงาน ทั้งสิบหน่วยงานที่เขียนไว้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะต้องกำหนดหน่วยงานที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้อง โดยอ้อม ถ้าไม่ใช่โดยตรง มีส่วนร่วมในการกำหนดระยะเวลาด้วย ก็จะดีขึ้นเป็นอย่างยิ่ง ผมจึงเห็นด้วยในหลักการ แต่ในรายละเอียดนั้น ฝากกรรมาธิการ ให้ไปเขียนให้กระชับ มีผลในการปฏิบัติ แล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชน ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับ กระบวนยุติธรรมทั้งหมดทั้งโดยตรงและโดยทางอ้อมด้วยขอบคุณครับ